อิติปิโยภะคะเวอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิช จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร มาสารเทเนตสัทธัง วมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัม สันเทติโกอากาลิโกเอมิปัสสิโก ปนายโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวก
ภะคะ
สังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตส
สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาถาม
ปุริสาปุคลา
เอสาภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขินายโย
อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตัง กัสสาติภาหุงสังหัสสมภินิม
มิตาสาวุ
ทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสม
มารัง
ทานาทิธรรมวิธินาชิตวาโสโพธโทตัน ชะสาภวันตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยต
จิตสาปรา
ติงโครัมปนาลวกมาขมทาทยาคัง เตสุทันตวิธินาชิตวาสุพุทโธตันเตชะสาม ตุเมชยมังคลานินาลาคิริงขชวรัง
อธิมา
ตะโพตังทาวาคิจากามสเนวสุธารุนันตังเมตัมโพเส
ทวิตินา
ชิตวาสุโพธโธตันเตชะสาภวันตุเมชยมัง
คลา
เขตคาคมติหัตถสุธา ทาวันติโยชนะปะทัง ละวันตังอิเทเพสังคตมโนชิตวาสุพุทโธตันเต ภวันตุเมชยมัง เนกาตวานากาธมุทารังอิวาคาพินิยาจินจายทุต
นวจนัง
ชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวาสุพุทโธตันเต
จะสา
ภวันตุเมชยมังคลานิสัต
จัง
เวหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอติอัน
นะโพตัง
ปัญญาปเทปชลิโตชิตวาสุพุทโธตันเตชะสาภวันตุเม
ชยมัง
คลานินันโทปนันทโพชาคังเวโพทังมเหเทงปุต
เต
นาเทระโพชาเคนธมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวาสุพุท ตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิสุขังอาทิติโพชเคนสุทาน
ทหาตัง
บรัมมังวิสุทธิโชติเมเทภกาพิธานังญาณาม
ปะเท
นาเวทินาจิตวาสุพุทโธตันเตชะสาภวันตุเมชยมัง
อลานิ
เอตาสุโพธชยมังคลังอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเต
มาตัน
เทหิตวานเนกเวเวทานิจุปัฏฐวานิโมก
ตัง
สุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโท
อิตายสะ
พระปานินางโปเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัม
โพ
ทิโมตมังเตนะสัจจวจเนนะโหตุเมชยมัง
พลัง
ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานัง
นันทิ ตโน
เอวังอหังวิชโยโหมิชยามิชยมังคะเลงอปราชิตปัน
ลังเก
สีเสปทวิโปคะเรงอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัง
ปะตังสุมัง
ขลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมปัญญาจาริสุปทัก
กินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโน
กัมมังปณิทิเต
ปทาขินาปทาขินานิกาตวานลพันตเถ ปทาขิเนรัตนตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสาธุขโร
สัพยาเว
ราโสกาสัตตุจุปัฏฐวังอเนกังอันตรายาปิวินาศ
สัน
ตุอาเสสโตชัยเสธิธนังลาพังโสทิภคยัง
สุขัง
พลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาทัสสตสหัสสวัสสาจะอายุ
อาชี
วสิทธิภวันตุเมสัพพพุทธานุภาเวนัสัพพธัมมา
นุภาเวนั
สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัต
ตนัง
ธรรมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานัง
อนุภา
เวนะจตุราสีติสังหัสธรรมาคันธานุภาเวนะปิตกาต
ยา
นุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเมโร สัพเพเมพยาสัพเพเมอันตรายาสัพเพเมอุปัต
ตวา
สัพเพเมทุนนิเมตตาสัพเพเมอวมัง
ปลา
เวนาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ
ตะโก
พลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัม
ปทา
คโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวาม กางอันตรายาปิเวนาสันตุ ชาสาชัยเสธิทนังลาพังโสธิภคยัง
สุขัง
พลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวเทจยสวาทัสสัตตสังอาสวัต จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเมเคมสิริทิติมติเตโช
ชยสิทธิมหิ
เทมังอาคุณาปริมิตาปุญญาธิการาจสาพันตรายนิวารณสมา สัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลัก
นา
นุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตตรสตมัง
พลา
นุภาเวนะชาพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภา นาทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสุปปารมิตา เวนะทัสสปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัน
ญานุภาเว
นะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสัง นุภาเวนะพรหมานุภาเวนะพรหมานุภาเวนะเขมานุภาเวนะเทวานุภาเวนะปัญญานุภาเวนะมนุสสานุภาเวนะยยธรรม มานุภาเวนะจตุราสิติสังหัสธรรมาคันธาม
ภาเวนะ
นวโลโกตรธรรมานุภาเวนะทสังคิกมาคานุภาเวนะอัตถสมาปัต
ติยา
นุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัต
จยานานุภาเว
นาทัสสะภลญาณานุภาเวนัสสะพานยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาตสุปิ
กา
นุภาเวนัสสะภปริตานุภาเวนะรัตนาตยสรณาม
นุภา
เวนะอัมหากังสัพพโรคโสกุปัฏฐวโทขโทมนัสสุปายาสัง
วินาส ตุสัพ
ปันตรายาปิเวนาสันตุสัพพสังกัปปาอัมหากังสเมชันตุเทคายุตังอัมหากังโหตุทัสสะตสังอาสชีเวนัสมังคิโกโหตุสัพ กากาสปะพะตะวันโพมิคังคามหาสมุทร อารักขกาเทวตาสทางอัมเห อนุราคันโตติอาทิโอนเหตสเวชโยธัมโม
โลเกอนุต
ตโรสาภสัตตหิตาทายตังอะ คันหามิเทวเตปริวาเชมิราชทานเดอมนุษย์ หิปาวะเกพยาเคนาเควิเสภูเตอากาลมรเน สาพัสมามรณาโมโตทเปตวากาลมาริตังตัดเสวะ นุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาโสทสีลัง
สมาทาย
ธัมมังสุจริตังจเรตัดเสวังอนุภาเวนะโหตุเทโว
สุขี
สทาเลขิตังเจนติตังโปชังธารนังวาจนังครุงธรรมัสเทสนังสุตตวาม
ตัส
สอายุปวัฏติติ